มากระซิบมื้อคืน
ครับ
ว่าเจ้าของนั่นมายืนอยู่หน้าบ้านนี่บ่ได้ออกไป
ครับ
แขนเพิ่นบัดยาวเพิ่นเอามาเกาะงอนนี่
ครับ
มึงอย่าลืม 63 เลย แต่กลับ
แต่กลับ
ไปมึงต้องกลับ
ครับ ครับ ไปมึงต้องกลับ
มานี่นี่เพิ่นก็เลยวางมือออกจากคอเพิ่นก็ไปพุ้นเลย
พี่น้อง บ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาอยู่บ้านอาจารย์แมวครับพี่น้อง เนื่องจากเลขเข้าครับพี่น้องเนาะ อาจารย์แมวให้ 463 วันนี้เลขออก 336 ครับพี่น้อง ถือว่าเข้าครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปหาอาจารย์แมวนำกันครับพี่น้องครับ
แล้วว่าไปมื้อเช้านี่ไปเอาอันนี้นะ
บรรยากาศสดๆที่บ้านอาจารย์แมว
บ
รรยากาศอยู่บ้านอาจารย์แมวสดๆครับวันนี้
เต็มลำเต็มๆครับพี่น้องครับ 36 ครับ 3 ครับพี่น้องครับ
36 เข้าเต็มๆ
สทน่ะ 312
ครับ
ลุงแมวว่าเอาน้ำแดงไปมื้อเช้าก็
น้ำแดงมื้อเช้านี่ เออ มาบอก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับอาจารย์ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ครับพี่น้องครับ เข้าเต็มลำเลยครับพี่น้องครับ 63 36
ดีใจนำ FC เฮาเด้อ
นี่เอาพี่น้องครับ คงสิถืกกันทั่วโลกทั่วไทยเลยครับพี่น้อง
ครับ ถืก ถืกทุก
ถืกเนาะอาจารย์เนาะ
ตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัดอยู่ อยู่ที่ทุกนั่นละ ต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือว่าอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ได้เนาะ
โอ้ ครับ
ทีนี้ถามว่าพอดีใจบ่ ก็ดีใจเนาะ
โอ้ ดีใจแฮง
นักญาติพี่น้องได้กินได้อยากกันเนาะ เราก็บอกว่าสิซอยเหลือญาติพี่น้อง
แม่นเลย
ให้ได้กินได้อยาก พ่อเองก็คิดว่าออกหั่นล่ะ
โอ้
แต่ว่าคันแม่นหม่องอย่างหนึ่ง อาจารย์อย่างหนึ่งเพิ่นก็ฟันธงหั่นล่ะ
คนคิงลุก
คือพ่อเองพ่อบ่ฟันธง เพิ่นก็บอกอยู่เมื่อวานนี่ เพิ่นก็บอกว่า ไปแล้วก็อย่าลืมกลับ
อย่าลืมกลับเลย
บ้านได้ลูก บ้านเก่าน่ะ
ไปแล้วอย่าลืมกลับเพิ่นว่า
ก็บ้านเก่าก็คือสามมันมาคือเก่าแม่นบ่
ครับ
มันบ่ได้หลายโต ก็แค่นั้นเอง
63 แต่บ่ 3 36
ภูมิใจนำเนาะ ที่ผู้เพิ่นได้กินได้อยากไป ก็ถือว่าเพิ่นก็ให้แม่นพอสมควรแล้วล่ะปู่ งวดที่ผ่านมาก็ปู่เพิ่นเอาเป็นเพิ่นก็ได้ถึงสามเนาะ
โอ้ ครับ แม่นครับ
งวดนี้ก็มาถืกของเราอีก งวดนี้ 4140 มันไปออกเลขรายวันเขา
เอาบ่ครับ
หมู่เพิ่นอยู่ทางกรุงเทพฯเพิ่นโทรมาบอกอยู่นี่ ถ้ามันบ่ออกเลขนั่นก่อน จังใดก็ออกเลขปู่เขาว่า
โอ้ แต่ว่าปู่เพิ่นให้ 100% เลยว่าอาจารย์เนาะ
แม่น
โอ้ แม่นอีหลีครับอาจารย์ครับ
แม่น พ่อเองก็ถือว่าเพิ่นแม่นอยู่
แม่นแฮงครับ
เพิ่นก็ยืนยันมาตัวเก่าอยู่ตลอดเนาะ
แม่นครับ
เฮาบวงสรวงเฮามื้อนี้
อาจารย์ก็บอกว่าให้กลับแน่เด้อ ไปแล้วให้กลับ
เออ มันก็ว่าให้กลับแน่ลูก กลับมา สิวางได
ครับพี่น้องครับ บรรยากาศ
บางคนก็เอาบ่เป็นก็บ่ได้เข้าบาตรก็มี เขียนไว้ซื่อๆ
เป็นในดวง
เพิ่นไปกลับเอา 6446
เอ้า คือเป็น
มัน 63 มันให้มันบ่กลับเอา
เอ้า คือเป็นจังซั่นวะอาจารย์
ก็จะบ่ฮู้นำดวงไป
เป็นในดวงเนาะอาจารย์เนาะ เป็นในดวง
เออ คนเฮามันก็บ่ได้รวบพร้อมกันคือเพิ่นว่าล่ะเนาะ
โอ้ ครับ โอ้ ยอมรับเลยครับ บรรยากาศสดๆ
คือเฮาไปหาปูหาปลาล่ะเนาะ ผู้เพิ่นได้เป็นแกงเป็นต้มตัวเดียวมาป่นก็บ่ได้ก็แม่นอยู่
จะให้แม่นจังได๋อีกเนาะอาจารย์
แม่น ก็ถือว่าเพิ่นให้แม่นอยู่ดอก ทีนี้ก็คือพ่อเอง อาจารย์แมวเองก็คือดีใจภูมิใจนำเอฟซีทุกท่านเด้อ
ครับ
อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดก็ดี ญาติพี่น้องในบ้านก็คือกัน ภูมิใจนำ ถามว่าพ่อดีใจบ่ ดีใจหลายเด้ พี่น้องได้กินได้อยาก
แม่นครับ
ทุกหม่องทุกบ่อนเนาะ เล็กน้อยก็ถือว่าบุญบารมีเนาะ
อาจารย์ก็สดใสขึ้นเนาะ
ก็ดี ทีนี้ถามว่าอาจารย์แมวเองถืกบ่ บ่ครับ บ่ซื้อ
อาจารย์เป็นคนบ่
คือเพิ่นบ่ให้ซื้อ
อาจารย์บ่ได้ให้ซื้อ
เออ มันบ่ได้ให้ซื้อ ตอนนั้นก็แล้วแต่พี่น้องได้สิมาให้ 9 บาท 10 บาท ก็พอได้ซื้อหวานซื้อยาเนาะ
ครับ
ก็เพิ่นมีน้ำใจก็แล้วแต่เพิ่นเด้ คือพ่อบ่ได้เอิ้นบ่ได้เรียกร้องมีหยัง พ่อย่าง ก็คือเอาของมาทำพิธีไปเลี้ยงไปกล่าวขอเพิ่นมื้อวานนี่คือกัน
ครับ
พ่อเองจกถุงเจ้าของ
โอ้
หมด 1,000 กว่าบาท
โอ้ จกถุง
พ่อก็ยอมเสีย บ่อยากให้เสียคำเว้ากับปู่เนาะ
เออ แม่น
ที่นี่มื้อเช้าสวยๆ เขาเลิกขายเลขแล้ว พ่อเอาน้ำแดงออกไปบอกเพิ่น
ครับ เป็นจังได๋ครับ
มันมีธูปตกออกมา พ่อไปจุด ปู่สิให้อีหลีบ่ เอาจุดเบิ่ง
โอ้ย
มันขึ้น 112
112 เลยมื้อเช้า
พ่อบอกเพิ่นนี่ไปซื้อไว้แน่คนละ 10 บาทไป เพิ่นสิให้ส่ำใด
เออ
ให้
คือ
โอ้ 112 เลย
ให้อาจารย์เรารับสายโทรศัพท์ก่อนพี่น้องครับ พี่น้อง
ครับ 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 นะ 636 63 เขาก็มาแฮงแล้วเนาะ
น่าจะมีสำนักเดียว
ก็ดีใจนำญาติพี่น้องต่างถิ่นต่างจังหวัดมันได้กินได้อยาก ผู้ละ 400 500 ก็ถือว่าภูมิใจอยู่ ภูมิใจ ก็ถามว่าพ่อแมวเอง ยานแมวเองถืกบ่ บ่ถืก เพิ่นบ่ให้ซื้อ เว้าง่ายๆ นี่แหละ ครับ ครับ แม่น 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 ครับ ครับ
ครับ สดๆ ครับพี่น้องครับ
ครับ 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 เอา ครับผม ครับผม ครับ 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 กะได้บ่ได้ก็เอามาเบิ่ง คือบ่รับปากนะ แต่ว่าก็คือบ่ได้รับปาก ก็คือรักษามาก็สิเป็นร้อยก็ผ่านอยู่นะ แม่น บั้งไฟเคยได้ 300 400 บ่เคยได้ 100 กว่าวินะ มีแต่ดืบหน้านะ
มีแต่ดืบหน้า
เออ คันเฮ็ดถืกสูตรมันเนาะ
ถืกสูตร
เออ ก็ยิ้มล่ะเนาะ พี่น้องได้เงินได้ทอง บ่ยิ้มสิไปหน้าบูดเฮ็ดจั่งใดเนาะ
ยิ้มแย้มแจ่มใสดี
เออ ก็บ่เอา เป็นหยังจั่งบ่เอา ได้หลายปานใดเว้าเบิ่ง บ่ซื้อ อ่ะ โอ้ แสดงว่าใจเจ้าของว่าจั่งใดก็เลขจารย์แมวบ่ออก 63 เนาะ แหน่ก็น่าสิซื้อไว้แหน่จัก 100 200 ก็บ่ซื้อ บ่ เว้าพื้นซั่นดอก จั่งน่าสิซื้อไว้แหน่จัก 100 จักหยัง ไว้ มันมาฟันธงใส่ผมตั๊ว ผมว่าอันโทษเด้อ สาธุ อย่าให้ผมบาปเถาะ ผมบอกว่า เด็กน้อยมื้อวานนี่ มึงบ่ได้เฮียนมึงหยัง มึงคือสิเก่งแท้ โอ้ย ผมบอกกับไอ้ยูทูบไป ผมว่าถ้าเห็นมันบอกมันแน่ ผมว่างวดนี้แหละนี่ งวดมันออกนี่ มายกเดี่ยวใส่กับผมเลย เออ ผมบอกมันแล้วล่ะ มันสิอยากอายผมอยู่แล้ววะ ผมมันเป็นยังไงบุ สูนขึ้นเลย ได้ยินมันไลน์มาหา ครับ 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 ครับ
เสียดาย 221 เลย
มาซักติได้อยู่
ครับ ครับ เขาได้หลายอยู่ดอกครับ ทั้งกรุงเทพฯ กรุงไทย เสียเขายังจะได้หลาย เออ เออ ครับ ครับ เอาก่อนเด้อ เดี๋ยวติดธุระคุยกับเพิ่นก่อน พี่น้องก่อน ครับ
อาจารย์ครับเสียหลีเพิ่นติดโทรมาบอกคำนี้กันเลย
โทรมาหาลูกหลานเพิ่นแต่เพิ่นก็บ่ทันได้
บอกมื้อเช้าเพิ่นโทรมาย้ำครับ
โอ้มา
โอ้เพิ่นสิได้หลายดีครับ
เพิ่นบอกว่าเลขจังได๋ก็ถือ
นั่นที
อันนี้ก็หมู่เพิ่นนี่เพิ่นฝันแม่นๆที่ว่าเคยมานอนอยู่เฮียนเที่ยวเพิ่นเฮียน
เออ
เราฝันว่าพ่อเอาบักหมี่ใหญ่บักหมี่ยังใหญ่แท้ซ้ำโอ่งนี่
อืม
เอาผ้าขะแยงมาปูนี่ปาดแล้วก็แจกพี่น้องสังกตว่าเมิดบ้าน
อืม
แบ่งกันไป
ครับในบ้านนี่คือสิถือกันทุกหลังคาเรือนเนาะ
ถือ
ถึงทั้งทั่วไทยทั่วโลกแล้วเพราะว่านี่
แต่ว่ามันก็คือว่าบ้านเฮาเนาะมันก็สิผู้เล็กผู้น้อยนะ
เออแม่นครับผู้ละหาผู้ละสิบ
เออ คือว่ามันบ่มีทุนหลาย มีเงิน4-500กันสิซื้อมันก็ย่านลูกย่านหลานบ่ได้ไปโรงเรียนเนาะ
แม่นครับ
ก็ถือว่าน้ำใจอยู่ดอกนี่ถือว่าเป็นบุญบารมีของปู่อยู่
ครับ มื้อเช้าอาจารย์รับไปจุดธูป
เอาน้ำแดงออกไปให้เพิ่น
ได้ 211เลยบ่ครับคุณจังได๋
ได้112
โอ้ยตรงเป๊ะ
เพราะว่ามันบังเอิญธูปมันตกออกมา
โอ้
ตกมาจาก
ก็เลยว่าหยิบมาเบิ่งอ้าวโอ้แม่นปู่สิให้โชคบ่เบิ่งก็สิให้กับผู้ขาสิจุด
เออ
โอ้
ที่นี่จุดธูปแล้วไปซองหม่องแขนเพิ่นนี่บอกให้เพิ่นได้เบิ่งอยู่
เออ
เจ้าไว้เบิ่งนั่นก็เห็นเลข6336ขึ้นมันเกิงในแขนเพิ่น
เออ
โอ้
เจ้าบ่ไปเบิ่ง
อืม
ซองเข้าไปในแขนเพิ่นหม่อง
เออ
ว้าย
คนเห็นเลยคนเห็นเลย
โอ้ลูก
โทรศัพท์มาอีกแล้วครับพี่น้องครับโทรศัพท์มาประกาศสายเลย
บัดนี้ข่อยแนมไม่แนมมาคือหม่องหนวดหนวดเล่านั่นคือยังเพิ่นเฮ็ดหนวดใส่ข่อยนี่
กระดิกหนวด
ข่อยก็มั่นใจว่าออก โอ้ ครับ
เสียงเบาๆนี่เด้อหน่อยหนึงเพิ่นรับโทรศัพท์อยู่
เอาคิดเสียดายเป็นหยังบ่ซื้อ ห่วยสิซื้อห้องสี่จั่งได้เพิ่นให้463ก็ซื้อกลับเอาตัว63 36จ้ะ
ขอบคุณมากๆคนน่ะถือหลาย
ครับ อืม ห่วยห่วยห่วยดังกะหึมยังไดมันดังมาโดนแล้ว
ดังมาโดนแล้ว
โอ้ได้เบิ่งหมอลำเฮ็ดจังไดก็ได้เบิ่งครับเพราะว่าผมรับปากกับเพิ่นไว้ว่าสิเอามาลำให้ป้อนให้เบิ่งอยู่นะโอ้ยก็ทั่วประเทศแล้วเนาะ
คือครับอยู่ครับต้อง
ครับ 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 เอา เอาก่อน เอาก่อน ไม่คือธุระอยู่เด้อ ครับผม
ซื้อเลขเพิ่นได้หลายเติบบ่คุณพ่อ
เพิ่นยังบ่ทันได้บอก
แต่ว่าเพิ่นโทรมาเอานี่คุณพ่อนี่เน้นๆเลยเนาะ ล้านแตกอีหลีคุณพ่อปีนี้
ใส่ได้
เนาะ ล้านแตกอีกเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าเขาสิเล่นนะ
โอ้ พี่น้องเอฟซีก็คงสิได้หลาย
เป็นหมื่นแต่ละโต
ป้า จะได้ก็ล้านแตกอีกเนาะคุณพ่อเนาะ
แม่น
โอ้ ภูเขาให้แม่นอยู่
หานอกต่างจังหวัดก็โทรมาแล้ว ผู้ละ 500 ผู้ละพันหลาย
โทรมาหาอาจารย์นี่บ่
336
โอ้ งามแม่นเนาะอาจารย์เนาะ แล้วภูเขาเพิ่นก็ฟันธงนำมา 100% เพิ่นบ่เคยบอกแบบนี้จักเทื่อเนาะ
บ่มี
แม่น
คือเพิ่นบอกว่าคันมันออกก็คือออกเลย
แม่น
แต่ว่าเลขนั่น พ่อเองมันในใจเด้ มันแม่นเลยล่ะ
แม่น
เพราะว่ามื้ออื่นเราเข้ามา เรามายืนอยู่นี่ มากระซิบ
ขึ้นมาฝันกับคุณพ่อ คุณพ่ออีกบ่
เพิ่นเอามือมาเกาะทางงอน มันก็ให้ก้มไป เน้นเอา 6336
โอ้ เพิ่นบอกเน้นเลยบ่เมื่อคืน
แต่ว่าบ่หาเว้าไป
โอ้
นะ ย้านเขาว่าเฮาบ้าเนาะ
โอ้ เนาะ
ถือว่าแม่นอยู่ พ่อก็ได้บอกกับเพิ่นว่า เออ แม่นมันบ่เข้าล่างก็ให้ได้เข้าบน
แม่น
เออ เฮ็ดจั่งใดสิเข้าพรรษาแล้ว ลูกเต้าเหล่าหลานก็บ่มีเงินสิไปซื้อธูปซื้อเทียนเด้อ มาเข้าพรรษานำเพิ่น
ครับ
ถือว่าเพิ่นแม่นเนาะ
แม่นครับ
คุณพ่อ
ถือว่าแม่นแฮง
แนวทางงวดหน้านี้คุณพ่อพอมีเผยๆ แหน่บ่
บ่ได้นะ แต่ว่าที่นี่งวดที่ฮอดก็สิเข้า
โอ้ อาจารย์
ถือว่าเขาว่า เพิ่นกระซิบไว้
โอ้ เพิ่นกระซิบไว้
ออกแล้วเพิ่นก็สิให้มึงอีก
อืม
เพราะว่าเราว่าเว้ามีสัจจะเนาะ เราว่าให้ 19 ก็คือ 19
โอ้ ให้ 19 ก็คือ 19 เนาะอาจารย์
วันนี้สี่งวดนี้คือห้าเนาะอาจารย์
มันได้
สี่งวดเนาะ
ห้า
ห้างวดนี้
ห้างวดนี้
ห้าหรือหก
ห้ากับห้า
มันหาสร้างบัว มันสิ มันหกงวดนี่
เออ เขาบอกกันก็ได้ 20 บาท
หกงวด
หกงวดนี่
หกงวดซ้อน
เออ
โอ้ ภูเขานี่แล้วกระซิบอยู่ข้างหูว่างวดหน้าจะได้กับเขาอีก
หกงวดแล้วก็ยังอยู่จักงวด ยังอยู่
13
13 งวด
โอ้
พี่น้องก็ถ้ารอเบิ่งอีกเนาะ
ครับ
เออ พ่อก็พยายามขอสื่อสารกับเพิ่นให้เด้อ
ครับ ครับ เอา เดี๋ยวให้อาจารย์ลองรับสายก่อนพี่น้องครับ เอฟซีโทรมา
โอ้ อ๋อ ถืกกันคักยังวะ พ่อบ่ได้ซื้อใด
พี่น้องบ่ได้ซื้อ
เพิ่นบ่ให้พ่อซื้อ แม่น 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 ครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ครับ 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 เอา ให้ได้กินได้ใช้กันไปทุกคนเนาะ ครับ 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 ครับ
คนละ 100 คนละ 200 อยู่
ครับ
โอ้ ถูกทั่วโลก ทั่วประเทศไทย
เออ ว่าอยู่น้ำพอง
โอ้ น้ำพองขอนแก่นบ่
น้ำพองขอนแก่นจ้ะ
ครับ
ไอ้บ่มาให้หมู่เพิ่นแหน่
เอา บ่เป็นหยังครับ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
คนผัวกับเมียมา แม่กับลูกมา
อันที่นี่ก็คือ
ครับ
อันนี้ก็คือสิมีแค่นี้แหละเนาะ
ครับ ครับ
ที่ปู่เพิ่นให้ เพิ่นก็ว่ามื้อคืนนี่ แต่พ่อเองพ่อบ่หาญเว้าเนาะ
ครับ
เพราะว่าออกมาพ่อก็มายืนอยู่นี่ บ่หาญย่างออกไปดอก
เออ
ว่าเพิ่นเดแขนมา เพิ่นเอามือมากองงอนนี่ เพิ่นว่าเอาหูมา
โอ้
เพิ่นมากระซิบใส่ เน้นให้ได้ 63
โอ้
อย่าสู่กลับ โอ้ อย่าไปหน้าเด้ ต้องกลับหลังเด้อ
กลับหลัง
โอ้
พ่อก็มั่นใจ บัดนี้งวดนี้ก็คือผ่านไปแล้วเนาะ
ครับ
ก็ถือว่าผ่านของปู่อยู่ดอก
เออ
อ๋อ งวดที่มาก็เอฟซีทุกท่านก็จั่งคอยติดตามเอาเนาะ
โอ้ ขอบคุณครับ
ติดตามเบิ่ง เฮ็ดจั่งใดเพิ่นก็ให้ คือเพิ่นสัญญากับหมู่เฮาไว้แล้วเนาะ
โอ้ ครับ
ขอให้ญาติพี่น้องได้กินได้อยากกันไปสู่คนเด้อ
ครับ
ส่วนบุญส่วนกุศลนำไปปกปักรักษาลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดเนาะ บ่ว่าแต่อยู่ต่างประเทศก็ดี ขอให้เจริญเจริญ ให้รวยๆ เด้อ บัดนี้ เอา สา
สาธุ สาธุ
ครับ ขอบคุณอาจารย์
ครับ พี่น้องเฮาก็ติดตามอาจารย์แมวเด้อพี่น้อง ถือว่างวดนี้
เฮ็ดจั่งใดกูก็ได้พร
งวดนี้แม่น